สวัสดีค่ะพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 28 มิถุนายน 67 ไปจนถึง 3 กรกฎาคม 67 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพัดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ข้อควรระวังขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะสำหรับเรดาร์ยังไม่มีออกมานะคะ ถ้ามีออกมาแอดมินอัปเดตให้ทราบ สรุปโดยรวมแล้วช่วง 28 มิถุนายน 67 ไปจนถึง 3 กรกฎาคม 67 ปลายเดือนมิถุนาไปถึงต้นเดือนกรกฎาคม ฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนบางแห่งบางพื้นที่ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ